ในส่วนของ header กับ ดาวน์ไปป์ มีความสำคัญยังไงนะครับ ก่อนอื่นเรามาดู header standard กันก่อนดีกว่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น header Toyota Vios เครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ สังเกตแป๊บเนี่ยจะเล็กมากเลยครับผม พอแป๊บเล็กเนี่ยจะทำให้รถมีต้นที่ค่อนข้างจัดนะครับ แต่ว่า performance ในรอบปลายเนี่ยก็จะตกลงนะครับ นี่ standard นะครับ ใหญ่แค่ประมาณ หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง หุ่นนะครับ ส่วน ตัวนี้เป็น header ของ Vios ตัวที่อัปเกรดขึ้นมานะครับผม ของรุ่นเดียวกันนี่แหละ แต่ตัวนี้ขนาดแป๊บจะขนาดนิ้ว สอง บางสำนักก็นิ้ว สาม หรือนิ้วครึ่ง แล้วแต่เครื่องยนต์ แล้วแต่ว่าเครื่องยนต์ตัวไหนต้องการกำลังยังไงนะครับ มีการ modify มากแค่ไหนนะครับ header เนี่ยส่วนสำคัญคือการลำเลียงไอเสียนะครับลำเลียงไอเสียออกจากแต่ละสูบนะครับ ตัวนี้อย่างเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ลำเลียงไอเสียออกมาแล้วก็รวมกัน ถามว่า เครื่อง เอ็น เอ เนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับ ในการลำเลียงไอเสีย ถ้าเกิดลำเลียงไอเสียได้ดีเนี่ย ไอดีก็จะเข้าดี ก็คือมีการคายออกที่สมดุลกับทางทางฝั่งเข้านะครับ งั้นเราก็ทำ header มีหลายๆคนถามนะครับ พี่หนานนี้ทำ header มันใหญ่ไปเลยสิอ่า มันจะมีขนาดที่เหมาะสมของพวกนี้ต้องคำนวณได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใหญ่เกินไปเนี่ยเราจะไม่สามารถดูด ไอ ดี เข้ามาได้นะครับ รถก็จะกำลังตก สังเกตว่าทำไมท่อไอเสียแค่รั่วนิดเดียวเนี่ย พอแรงดันไอเสียตกเนี่ยรถกำลังตกทันที อย่างน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนที่เคยใช้รถมาแล้วอ่ะ วันใดวันหนึ่งท่อไอเสียรั่วปุ๊บรู้เลยครับ เพราะว่ากำลังรถมันตกนะครับ ก็คือ header เนี่ยมีความสำคัญมากในการดูด ไอ ดี เข้ามาเพื่อสร้างกำลังให้กับรถยนต์